สวัสดีพี่น้อง มามื้อนี้มาเตรียมห้องไว้แขก อุ้ย จะกิ้มตาย แขกจะเข้าวันนี้ อันนี้เป็นห้องแอร์พี่น้อง ห้องแอร์ บ่ายๆ กะสิมาแล้วพี่น้อง นี่เบิ่งวิวรอบๆ พี่น้อง นี่ ระเบียงนาโฮมสเตย์ สถานที่ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ มื้อนี้ยังไคแน่อยู่พี่น้อง แดดบ่ค่อยฮ้อนปานใด ตอนนี้สวนดอกดาวเรืองเฮาก็เริ่มโรยราแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้ว มันเฒ่าแล้ว โอ้วิวเขาก็งามงามพี่น้อง วิวทางปุ่นก็สิเป็นเขื่อนแม่งัด สมบูรณ์ชน ใบอันนี้คือแห้งแบบนี้บัดนี้ วันนี้พาพี่น้องมาอัปเดตระเบียงนาโฮมสเตย์ ไม่ได้ไปไสดอกมันพี่น้อง <coughs> ถ้าแขกเขา เออแดดแล้วปาดโทแดดคักบ่ปัดนี้ อันนี้จักหน้อยเพิ่นก็สิดำหน้าแล้วพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังเกี่ยวเขาหน้าปังไป ไปก็เป็นข้าวปี เอาคือมั่วแท้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง กล่องมันมั่วไปมังหันเห็ดออกเสยเลยพี่น้องมีเห็ดพร้อม บุ้ยแดดคักเด้อพี่น้องเลย แดดแดดแดด ต้นไม้เฮาก็เริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหน้าบ้านนะพี่น้อง มาหน้าบ้าน อันนี้ลัง เอามาตากนี่มันตากแดดพี่น้อง นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เฮ็ดขนมพี่น้อง คิมฮอน อันนี้เป็นพิมพ์มัน ลังตาก มื้อแลงก็มีออเดอร์อีก ว่าพี่น้องเบิ่งดอกบัวนี่ เหลืองงามขนาด นี่ก็ดอกบัวอีกสีหนึ่งพี่น้อง นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆในบ้านเฮา อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง เบิ่งในก้านมะพร้าวตกเต็มเลย เอาพี่น้อง คลิป <coughs> นี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอีสานเหนือพาเลาะแหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้เอาภาพบรรยากาศรอบๆมาให้เบิ่ง